หลังจากที่เราทำ motion ตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว ครับ วิธีการส่งออกนะ ไปที่เมนูไฟล์ นะครับ ไปที่เมนูไฟล์ เลือก Export Export แล้วเลือกไปที่ Add to Render Queue ตัวที่สอง นะครับ สังเกตที่ Property ข้างล่างตรงนี้ Output to ให้เอาเมาส์มาคลิกนะครับ ตรงแถบตรงนี้ที่เป็นสีน้ำเงินตรงนี้คลิก นะครับ เราจะ ส่งออกไฟล์ของเราไปเก็บที่ไหน นะครับอ่าอย่างเช่น ส่งไปเก็บที่วิดีโอ ตั้งชื่อ ตรงนี้ตั้งชื่ออ่าตั้งชื่อว่าส้มตำส้มตำ นามสกุลที่ได้จะเป็น เอ วี ไอ นะครับ อันนี้เก็บไว้ที่วิดีโอ สร้างโฟลเดอร์ชื่อว่า ส้มตำ เปิดเข้าไปนะครับ ไฟล์ของเราชื่อส้มตำ ดอท เอ วี ไอ แล้วก็คลิกที่ปุ่ม Save ตรงนี้จะเปลี่ยนชื่อที่เราตั้งทันทีเป็นคำว่าส้มตำ จากนั้นให้ไปคลิกที่ปุ่ม Render คลิกที่ปุ่ม Render ก็ดูตรง Status ตรงนี้นะครับ ให้วิ่งจนครบ นะครับ จนครบ ก็เสร็จของการส่งออกไฟล์ อ่าอันนี้คือการ render ที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ ย่อโปรแกรมลงไว้ ย่อโปรแกรมลงไว้ ก็ไปดูนะครับว่าเมื่อกี้เรา render ไปแล้วเนี่ยอาจารย์เอาไปเก็บไว้ที่ วิดีโอ โฟลเดอร์ส้มตำนี่ครับไฟล์ที่เรา render ออกมาแล้วนะครับ จะเป็นนามสกุล AVI นะครับ ซึ่งมีขนาดไฟล์ใหญ่มากนะครับ ฉะนั้นเมื่อไฟล์ใหญ่มากแล้วเนี่ย ให้เปิดโปรแกรม